สวัสดีครับ ear-fix Headphone Shop กลับมาอีกแล้วครับผม นี่เลย วันนี้มาอยู่กับเจ้าตัวนี่เลยครับ Bose Sport ไอ อี Sport อะไรสักอย่าง <laughs> ผมก็จำชื่อรุ่นไม่ได้เนาะ เออ มันเป็นรุ่นยอดนิยมรุ่นหนึ่งนะครับ ที่เขาโฆษณาว่า อืม มันกันน้ำนะ ใส่ออกกำลังกายได้ แต่รุ่นนี้มันเป็นรุ่นเก่านะครับ ที่มัน ที่มันมีสายเนาะ เออ ก็ได้รับความนิยมอย่างมากนะ ในคราวนู้น <laughs> อายุอานามก็หลายปีแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาในคอนเทนต์ที่ว่านี่เลย แวบ โอ้โห บอดี้หลุดนะครับ สายข้างในก็หลุดเนาะ อืม ก็จะมาแจ้งเนาะว่าหูฟังที่อายุเยอะๆแบบนี้นะครับ มันจะมีข้อจำกัดของการ เขาเรียกว่าประกอบอะ อืม พวกกาวพวกอะไรเงี้ย มันจะเสื่อมไปตามกาลเวลาเนาะ มันทำให้ตัวบอดี้มันกระเทาะออกมาได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็ทำให้สายหลุดข้างในได้ เพราะว่าเวลากระเทาะเวลาหลุดปุ๊บ ก็อาจจะมีการดึงบ้างอะไรเนี่ยครับ ก็ประมาณนี้ เออ มาแจ้งกันว่าหูฟังที่พี่ๆเพื่อนๆใช้อยู่นะครับ อายุสัก สอง สาม สี่ ห้า ปีอะไรประมาณเนี้ย มันจะเริ่มกาวมันจะเริ่มเสื่อมแล้วนะครับ แล้วยิ่งนะ ยิ่งไปกว่านั้นก็คือเวลาเราใส่ไปออกกำลังกายเนาะ หรือว่าใส่ไปทำกิจกรรมกลางแจ้งนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับ เวลาใส่ไปมันจะมีเหงื่อเนาะ มีคราบเหงื่อคราบอะไรซึมเข้าไปทำให้กาวมันอะเสื่อมก่อนเวลาอันควรนะครับ เออ ก็ระวังกันด้วยเนาะ เวลาใช้ไปออกกำลังกายหรือว่าไปตากแดดตากฝนอะไรเงี้ยมา ก็พยายามเช็ดนะ อืม เช็ดหรือว่าเอาพัดลมเป่าทิ้งไว้สัก สิบห้านาที ยี่สิบนาทีก็ได้เนาะ เออ ให้เขาแบบความไล่ความชื้นออกไปจากตัวบอดี้หรือว่าเจ้าตัวสายนะครับ ถ้าชื้นๆเปียกๆเหนียวๆมาหรือว่าร้อนมาอะไรเงี้ย มันก็จะเสียง่ายหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นี่เลย แต่ตอนเมื่อกี้เช็คดูตัว driver แล้วครับ มันยังดีอยู่นะ ยังไม่ ยังไม่เจ๊งกระบง เดี๋ยวต้องลองลากสายมาต่อใหม่เนาะ เออ ผมจะเอาให้ดูว่าสายมันแบบสั้นมากเลยอะ Bose อะเสียอยู่อย่างนึง finishing โคตรดีเลย แล้วก็ แล้วก็แบบพอหลุดออกมานะพังหมดเลย เพราะว่ามันประกอบมาดีเกินเนาะ ประกอบแบบ fitting มาแบบไม่ไม่กะให้ยืดไม่กะให้ยุบเลย คือมีระยะอยู่แค่นิดเดียวเองไงนี่ครับ ถ้า body มันเปิดปุ๊บแน่นอน ไม่ขาไหนขาหนึ่งก็ขาดอะสายไหนสายหนึ่งขาดแน่นอน <laughs> ก็เลยมาเป็นดังรูปแบบนี้นะจ๊ะ นะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตต่อแป๊บหนึ่งเนาะ ก็ วิธีการก็คือ อ่า ไล่ตะกั่วใหม่เนาะ ตรงนี้นะครับ ไล่ตะกั่วตรงนี้ใหม่ แล้วก็บัดคีเข้าไป แล้วก็ประกอบ ติดกาวกลับไปเหมือนเดิมเนาะ อืม ประมาณนี้ครับ ก็มาแจ้งมาเตือนกันไว้นะครับ ว่าหูฟังรุ่นเก่าๆเนาะ เบามือนิดนึง แล้วก็ถนอมเขานิดนึงครับ ว่าเวลาใส่ ใส่ออกกำลังกายอะไรเงี้ย มันจะมีน้ำมีเหงื่อเนาะ ก็เช็ดๆถูๆเนาะ โอเค สักครู่ครับ นี่ต่อสายเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ บัดกรีให้เรียบร้อยเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวจะติดกาวแล้วก็ประกอบกลับนะครับ ก็นี่เลย เดี๋ยวจะมาแนะนำนะ วิธีติดกาวนะครับ วิธีติดกาวของหูฟังนะครับ ที่แบบเป็นชิ้นงานที่เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ถ้าสมมุติว่ามันติดกาวจำพวกกาวยางกาวอะไรแบบเนี้ยไม่ได้เนาะ ก็ใช้เป็นกาวพวกกาวร้อนแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะมีวิธีติดอยู่นะ ไม่ใช่บีบปืดเข้าไปเลยนะ อันเนี้ยไม่ดีนะครับ ล้นแน่นอน ยังไงก็ ยังไงก็มันจะ อะไรไปเปื้อนไปเปื้อนกับ รูพวกอะไรอย่างเงี้ย แล้วทำให้มันแกะอีกไม่ได้เนาะ แล้วก็ เวลาเสียงออกมาก็อาจจะเพี้ยนๆได้นะ เพราะมันไปอัดตามรูตามอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วอีกอย่างช่างจะแกะซ่อมในภายภาคหน้าไม่ได้ละ มันไม่หลุดก็จริงครับ แต่มันแกะออกไม่ได้อีกแล้วนะ <laughs> งงไหม เออวิธีใส่กาวนะครับ ก็คือทางที่ดีเลยนะครับ บีบใส่กระดาษก่อน เล็กๆ นิดๆ ก็พอนะครับ แค่ประมาณอย่างเงี้ยนะ แล้วก็หา นะครับ ทูสติ๊กเนาะ มาจิ้มฟง มาจิ้มฟัน แต้มพอนะ แต้มแล้วก็ไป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  ประมาณอย่างเงี้ยครับ ทีละนิด ทีละนิดอะไรเงี้ย มันจะได้ทั่วๆเนาะ แล้วก็ไม่เลยเถิด ไม่เกินเบอร์ <laughs> คือบางทีแบบโห พี่ๆเพื่อนๆบีบมาซะจน แบบกระหน่ำอ่ะ กลัว กลัวมันไม่ติดเลยประมาณนี้ มันติด ยังไงมันก็ติดครับ แล้วอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าใช้เป็นกาว ถ้าใช้เป็นกาวร้อนแบบนี้นะครับ ในครั้งหน้าถ้าช่างกลับมาซ่อมอีกนะครับ ก็สามารถแกะออกได้อย่างง่ายได้เนาะ ก็คือกาวยางมันจะเหนียว ที่ผมไม่ค่อยใช้กาวยางอ่ะมันมันใช้ได้เป็นบางบางรุ่นบางยี่ห้อเท่านั้นครับ กับกับหูฟังบางรุ่นเนาะ แต่ว่าหูฟังประเภทอย่างเงี้ยใช้กาวร้อนดีกว่า แล้วก็ป้ายๆให้เป็นแบบเคลือบๆนิดเดียวพอครับเนี่ยจะเห็นแบบเงาๆแบบนี้เนาะ แต้มเขานิดเดียวเนาะ เอ่อเพราะว่า เวลากาวยางเนาะติดไปปุ๊บ เอาออกค่อนข้างยากนะครับเพราะเวลาเราจะเปิด driver อีกรอบนึงอ่ะมันจะไปดึงส่วนอื่นมันจะไปดึงสายไปดึงแบบ panel ข้างหลังอ่ะเออผมเลยไม่ค่อยใช้นะ ก็จะใช้เป็นกาวร้อนแบบนี้ แล้วการเอาออกในครั้งหน้าครับใช้มีดแซะปุ๊บออกเลยเพราะว่ามันติดนิดเดียวเนาะ และอีกอย่างมันกันน้ำได้ดีกว่า พวกกาวอย่างอื่นด้วยนะ ถ้าเราถ้าเราติดแบบ สนิทนะ ขอเล็งแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเอามาให้ดู มาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ก็จะสนิทแบบนี้เลยเนาะ อันนี้กาวที่เพื่อนๆอันนี้ลูกค้าติดมาก่อนหน้านี้นะครับเห็นไหม ถ้าเราไม่ทำแบบนี้ก่อนนะ มันก็จะ เลอะเทอะเปื้อนแบบนี้เนาะเพราะเราไม่ได้ติดข้างในแล้วมันพอติดข้างในก็เยิ้มออกมาอีกอะไรประมาณนี้ถ้าบีบเอาอะ ถ้าบีบเอามันจะเกินเนาะอืมให้บีบใส่อันนี้เนาะ ใส่กระดาษเปล่าแล้วก็เอามาจิ้มฟันหรือว่าเข็มก็ได้เขี่ยๆแล้วก็ไปเป็นแต้มๆไปป้ายเนาะ เออประมาณนี้ครับมันก็จะ งานมันจะออกมาเรียบร้อยกว่าเนี่ยฮะ พอ พอบีบเกินมันจะเป็นแบบนี้แต่ผมไม่ได้ทำนะลูกค้าทำมา <laughs> โอเค มาประมาณนี้ครับกับเจ้า Bose ไอ อี Sport นะสีฟ้า สดใสเชียว ช่วงนั้นก็ก่อนที่เขาจะมี ตัว ไอ อี Sport ที่เป็น True Wireless หรือว่าเป็น Wireless ธรรมดาเนาะ ก็โอ้คนใช้เยอะมาก คนใช้วิ่งเยอะมากรุ่นนี้นะแล้วเสียงดีด้วย เสียงดีกระชับครับตรงนี้ ค่อนข้างที่จะมีเบอร์ให้เลือกหลากหลายเนาะเพราะว่าหูพี่เพื่อนๆน่าจะมีขนาดไซส์ที่แตกต่างกันอยู่แล้วก็ไปเลือกเอาว่าจะใส่เบอร์ S เบอร์ M เบอร์ L อะไรประมาณนี้แล้วเขา comfortable มากตรงนี้มันจะนิ่มมากเนาะ เนี่ยครับไม่ค่อยกัดหูเท่าไหร่เวลาเราใส่วิ่งนานๆ สองชั่วโมงสามชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะไม่ค่อยเมื่อยหูนี่เป็นข้อดีของพวกยางพวกอะไรอย่างงี้เนาะ Bose จะทำมาเป็นกึ่ง in-ear กึ่ง earbud อะผมว่ามันใส่สบายโล่งๆนะไม่เหมือนแบบหูฟังที่มีจุกจุกยางแล้วอัดหูเข้าไปอะอันนั้นเวลาวิ่งแล้วอะ มันจะมีเสียงตึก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 ส้นเท้าเราอะ เออเวลาเราลงส้นเท้านะมันจะมีเสียงแต่เนี้ยไม่เป็นเพราะว่ามันมีการถ่ายเทของระบบอากาศเนาะไม่ใช่สูญสูญญากาศแบบ in-ear เนาะเออนะ โมมาซะเยอะประมาณนี้ครับให้มันมีคอนเทนต์พูดคุยกันบ้างเนาะ โอเคไปแล้วครับกับการซ่อมเจ้าตัว Bose ไอ อี Sport นะครับ ที่ฝาเชลหลุดนะครับ แล้วก็ตัวสายขาดข้างใน แล้วก็มาแจ้งวิธีการติดกาวที่ถูกต้องนะ อาจจะไม่ถูกต้องเสมอไป แต่ว่าเป็นวิธีที่ผมใช้อยู่ตลอดนะครับ แล้วก็ไม่ไม่เลอะเทอะเปื้อนอะไรเนาะโอเคเนี่ยก็ประมาณนี้ นี่ก็ทิ้งได้นะครับ ไม่เปลืองกาวด้วยนะ หลอดหนึ่งก็ใช้ได้ค่อนข้างที่จะนาน ไปแล้วครับ Earfix Headphone Shop รับซ่อมหูฟัง Chiang Mai ลากันไปก่อน มีอะไรมาอัปเดตก็จะทำคลิปแล้วก็ลงไว้ให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย